เอาล่ะ สวัสดีครับ นี่คือเกม Minecraft นะครับ จะเห็นการแบบ ตอนนี้กำลังสร้างแบบใหม่อยู่ก็เลยช้าหน่อย อย่างแรก นี่คือการเอาเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเอาชีวิตรอดในคืนแรกให้ดู ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องมาตัดไม้ก่อน เพราะไม้มันใช้อะไรได้เยอะมาก ทำได้หลายอย่างมาก และเป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆเลยใน Minecraft ถ้าไม่มีมันนี่แย่มากเลย แล้วก็ให้ดีนะ ต้องเอา เอาไปสัก เอาไม้ไปสัก อืม สิบกว่าอันแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาทำการตัดต้นไม้ก่อน อืม ต้นไม้ นี่จะเป็นแบบ หนึ่งจุดแปด นะครับ มอง มองได้จาก เอ่อ บน บนทรายนะครับ เฮ้ย หอมกิน ก็ฟักทองนั่นแหละครับ เดี๋ยวดูก็รู้ เกมนี้มันอะไรที่แบบ ภูเขามันอลังการมากเลย แล้วก็แหลกมากเลย ใช้โปรแกรมแฟบในการอัดวิดีโอเนี่ยครับ มันก็เลยแหลก ปกติมันไม่แหลกอย่างเงี้ย แบบอย่า อย่าไปดูผิดมัน เออ ต้นไม้เก้าอันละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก่อนอื่นคือ จะไม่ใช่สร้างบ้านเลย ก่อนอื่นต้องทำบ้าน ทำบ้านใต้ดินก่อน พอได้ใช้อย่างอื่นสร้างบ้านแล้ว มันจะใช้เวลานานกว่าทำบ้านแบบบ้านใต้ดินนะครับ บ้านใต้ดินนี่ต้องขุดเอา แล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการคราฟให้ดูนะครับ การคราฟมันต้องรู้วิธีการคราฟอะ ไม่งั้นมันจะต้องหาเอาวิธีการคราฟ นี่จะกลางคืนแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลางคืนต้องต้องรีบสร้างบ้านก่อนที่จะกลางคืนก่อน โอ้ยตัดไปตั้งยี่สิบกว่าอันละ เพราะเดี๋ยวตอนกลางคืนมันจะมีอาเบะมา มาตบเราตายก่อนนะครับ ตัวอาเบะซอมบี้ครับ อาเบะคืออะไร หาใน Google เองครับ แล้วคุณจะเห็นว่ามันมันคือตัวอะไร เออ ก่อนอื่นขุดเข้าไปเลยครับ ขุดไปเลย ขุดแบบไม่ต้องลังเลอะ แล้ว แล้วพอขุดจนเจอหินเงี้ย ก็ทำการ คราฟจอบนะครับ วิธีการคราฟคือต้องเอาไม้เนี่ย กดมาแปรรูปก่อน ไว้ตรง crafting นี้ครับ กดไป กดคลิกขวาครับ แล้วก็นำนี่มาวางเป็นทั้งรอบๆสี่บล็อกอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะได้เอ้ crafting table มา แล้วเราก็ได้นี่มา ก็กดวางเลยคลิกขวานะครับ กดวาง แล้วก็นำ นำเอ่อ wooden plank มาครับ เอามาวางเป็นสองท่อนอย่างนี้ แล้วจะได้ stick มา แล้ว stick มาวาง แล้วเอา wooden plank มาวางในรูปร่างแบบนี้ครับ มันก็จะได้แบบนี้มา ก็คือวางเป็นรูปร่างเหมือนที่ขุดจอบอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะได้นี่มา เป็นที่ขุดนะครับ เอาไว้ขุดพวกหินอะไรพวกเนี้ย ความจริงยังมีพวกอย่างอื่นมั่ง มีอย่างอื่นด้วยครับ แต่คง เดี๋ยวต้องทำบ้านให้เสร็จก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา present ต่อ แล้วค่อยมาคุย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ต้องขุดไปเรื่อยๆ พอขุดไปถึงชั้นล่างแล้ว ก็ทำการแบบขยายพื้นที่หน่อยได้เลย ก็ขุดกันไปก่อน ขุดขุดขุด ขุดไปเลย ขุดขุด อันนี้คือดินนะครับเนี่ย ขุดดิน ขุดประมาณนี้ เออ พออย่างอีก อีกนิดนึงนะ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อืม เจอฟินมาก โอ้ย โคตรเกลียดเลย ไม่เคยชอบไอ้ฟินนี่เท่าไหร่ อืม สร้างความรำคาญให้ผมมาก เอ้ย จะมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว มืดทำยังไง ก็ต้องทำไฟเลยครับ นี่ วิธีการทำไฟก็คือ นี่ เอาหินที่เราขุดได้เนี่ย มาวางเรียงกันแบบนี้ แต่ไอช่องนี้ไม่ต้องไปวางมันนะครับ นี่ ไอ้นี้พอ นี่ แล้วเราก็จะได้นี่มา เอาวางตรงไหนก็ได้ มันเป็นเตาเผานะครับ โอ้โห นี่นี่ แล้วนี่มาวางไว้อย่างนี้ แล้วทำสองอันเนี้ยเผาไปครับ มันเริ่มสว่างแล้วใช่ไหมครับ อืม ก็ดีเลย สว่างก็ทำให้เราขุดต่อไปได้นะครับ ขุดไปต่อ ขุดประมาณนี้ พอแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยว ทำการขุดไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะได้บ้านเอาดับแล้วขอโทษ เดี๋ยวคุณก็จะได้บ้านมา นี่คุณก็จะได้ฐานนี้มา แล้วกดนี้ เอาสติ๊กมาวางไว้อย่างนี้ หรือแล้วก็เอาถ่านมาวางไว้ข้างบน เราก็จะได้ทัชมานะครับ ก็คือไฟไฟนั่นเอง แล้วจะปักไหนก็ได้ หรือปักปักตรงที่มืด จะได้มองเห็นได้นะครับ แล้วเราก็ได้บ้านกระต๊อบเล็กๆมาหน่อย แล้วพอได้บ้านมาแล้ว มันก็ต้องมีเตียงอะแต่เตียงค่อนข้างหา หายากหน่อยเพราะแถวนี้ไม่ค่อยเจอแกะเลย เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับ แค่แค่ได้นี้ก็พอแบบเอาไว้หลบภัยนะครับ เออขอบคุณครับ